สวัสดีจ้า โดนเราบ่ได้ลงคลิปพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดต้มยำตรีนไก่ค่ะ ใส่กึ๋นเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ได้ล้วนเพิ่นไว้เนาะค่ะ อันย้ายย้ายก็เลยเอามาต้มสดน้ำร้อนๆเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือไปต้มน้ำออกเนาะค่ะพี่น้องล้างดีๆเอาเกลือล้างเนาะค่ะเพราะว่าเครื่องในกับอัน ตีนไก่ไขมันมันจะหลายเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือยายเอาไว้ลวกไว้แล้ว อันก็มาแบ่งต้มยำเนาะจ้ะ นี่ ต้มเฉพาะกินเมิดเรา อันที่เหลือค่อยค่อยเอาไปเฮ็ดอีกเฮาอยากเฮ็ดเมนูใดเฮาก็ค่อยแบ่งมาเฮ็ดจั่งซี้แหมจ้าพี่น้อง เฮ็ดอันน้ำยาขนมจีนหรือว่าอัน ตำซั่วประมาณนี้แหมจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สุกแล้วเนาะค่ะ กินข้าวเตรียมไปเฮ็ดงานคือเก่าล่ะพี่น้องมาเด้อมาสดร้อนๆนำกันจ้ะ ต้มยำตีนไก่ค่ะ ใส่ไส้กึ๋นเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ต้นหอมมันนี่แหละเครื่องเทศนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆใส่น้ำมะขามเปียกเนาะค่ะ แซ่บอยู่พี่น้อง มาจ้ามา สดร้อนๆนำกัน น้ำใสๆเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็ รสชาติบ่ธรรมดาเด้นี่ <laughs> อาทิตย์นี้ขอโทษนะจ้าบ่ได้ไปเยี่ยมผู้ใดพี่น้อง พึ่งพึ่งจะว่างนี่ล่ะจ้าค่อยๆสิไปนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เจ้าของก็บ่ได้ลงคลิปนำจักแนวพี่น้อง ยากนำการนำงาน ก็สิบ่ได้ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องพี่น้องเขาเจ้ามีงานเขาเจ้ามีงานพี่น้องบ่แม่นมีงาน เขาเจ้ามีงานในหมู่บ้านที่ยายอยู่นี่ล่ะจ้าพี่น้องมันเป็นงานเคลียร์ควายเนาะค่ะ งานนี่มันจะเป็นงานใหญ่ของแต่ละหมู่บ้านเขาสิมีประจำปีพี่น้อง บัดนี้ เลิกจากงานบ่มีมื้อหยุดเดะพี่น้องบ่ได้มีมื้ออ้วนหลับหรือว่าบ่ได้มี holiday อิหยังเนาะจ้ะเลิกจากงานประจำแล้วยายก็ แล่นใส่งานร้านอาหารเลยพี่น้องกินข้าวพอแล่นสุยนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่า เฮาก็อดเอาเนาะพี่น้องเนาะล้าเมื่อยก็อดเอาเพื่อเงินตัวเดียวนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ความขยันเนาะ บ่อดตายพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้อั่น มีสามีรวยคือเพิ่นเนาะค่ะต้องใส่แรงเจ้าของสู้เอาเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้พี่น้องเลิกเลิกบ่แม่นเลิกธรรมดาพี่น้องเลิกห้าทุ่มหกทุ่มเด้อพี่น้อง เลิกงานมามาล้างหน้าล้างตาขึ้นบ่อนนอนตีตีห้า ตีห้าลุกขึ้นมาอีกพี่น้อง ไปทำความสะอาด เตรียมให้เขาเจ้าอีกเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะก็ย่างข้ามไปคราวเดียวนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ไปทำความสะอาดให้เพิ่นแล้วบัดนี้ ก็มากินข้าวไปเฮ็ดงานต่อของเจ้าของอีกพี่น้องเฮ็ดต่องานประจำอีก กลับมาก็มาใส่ไปอีกพี่น้องคือ เป็น ความอดความความอดทนอีหลีพี่น้องนี่ล่ะคนอึดอึดคือในการเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ สู้เอา ยาอย่างเดียวล่ะพี่น้อง นี่ล่ะต้องสู้พี่น้อง เงินเงินเงินเนาะพี่น้องเนาะเฮาคิดแต่ว่าเฮา เพื่อเพื่อเฮามาเฮ็ดงานพี่น้อง บัดนี้ก็สิกินข้าวก็สิเตรียมไปงานแต่ว่าสิ้นเดือนนี้ยายก็สิได้ไปหาพี่หาน้องเต็มที่ดอกจ้าพี่น้องเพราะว่ายายมีมีมื้อหยุดเนาะค่ะมี holiday เออมื้อหยุดคือว่าภาษาเยอรมันเขาเอิ้น Urlaub เนาะค่ะพี่น้องสองอาทิตย์จ้ะ ก็สิได้พักได้ผ่อนได้ไปเยี่ยมไปหาพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวนำกันจ้า ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ เปื่อยดีค่ะพี่น้อง ง่ายๆถ้วยเดียว